สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบอกวิธีการได้รับฉากจบที่ 2 นะคะ เป็นฉากจบ Fox Wedding ค่ะ เงื่อนไขนะคะ เขาจะห้ามกินแคปซูลแดงขาวค่ะ แล้วก็เขาห้ามเก็บดาบคาตานะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครเก็บมาแล้วก็ต้องเอาไปชำระล้างค่ะ ข้อสุดท้ายเขาจะให้เราไปเก็บไอเทมชิ้นหนึ่งค่ะ เราอย่าลืมนะคะว่าเขาห้ามกินแคปซูลสีแดงขาว ถ้าใครได้รับมาก็กด delete ทิ้งไปเลยค่ะ แล้วก็เงื่อนไขนี้เขาห้ามเก็บดาบคาตานะนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครโหลดจากเซฟที่แล้ว ซึ่งอยากใช้ดาบแล้วจะเอาไปชำระล้างเอาเนี่ย ก็มาเก็บได้บริเวณนี้เลยนะคะ เงื่อนไขต่อมาค่ะ เราต้องไปเก็บไอเทมลับนะคะ ให้เรามาบริเวณนี้ค่ะ ซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ฮินาโกะเขากำลังจะทำพิธีกรรมนะคะ ให้เราทะลุมาห้องนี้เลยค่ะ ให้ทุกคนเดินตามเรามาเลยนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ มันจะมีสถานที่ลับอยู่ค่ะ ให้เราสแกนม่านตาเข้าไปได้เลยค่ะ พอมาถึงบริเวณนี้แล้วเราจะต้องทำ mission 2 อย่างนะคะ รอบแรกก็คือเราต้องไปเก็บไอเทมตรงนี้ค่ะ ต่อมานะคะให้เรามาบริเวณนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนในกรณีที่คุณหยิบดาบศักดิ์สิทธิ์หรือดาบคาตานะมานะคะ เราจะต้องมาแก้ปริศนาระฆังค่ะ ให้เราแก้ตามนี้เลยนะคะ ต้องแก้ปริศนาตรงนี้โดยการเรียงลำดับตามนี้ค่ะ ภูเขาไฟ น้ำ ต้นไม้นะคะ ก่อนเราจะสั่นกระดิ่งแต่ละครั้งเราต้องฟังเสียงเคาะไม้ไผ่ก่อนนะคะ เคาะไม้ไผ่เสร็จปุ๊บเราค่อยกดกระดิ่ง1ครั้งค่ะ เราเคยทำแบบว่าไม่ได้ฟังเสียงเคาะไม้ไผ่แล้ว น้ำจะไม่กลายเป็นสีแดงนะคะ นี่ค่ะ พอเสียงเคาะไม้ไผ่เสร็จแล้วเราก็มาสั่นกระดิ่งน้ำต่อเลยค่ะ สุดท้ายก็มาสั่นกระดิ่งของต้นไม้ค่ะ ทีนี้น้ำก็จะกลายเป็นสีเลือดค่ะ ถ้าไม่ทำขั้นตอนนี้เราจะไปชำระล้างดาบศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้นะคะ แล้วเราก็เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ในกรณีที่คุณยังถือดาบคาตานะอยู่ให้คุณเอามาชำระล้างดาบศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะคะ
力を貸してくれて本当にありがとう。
หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเล่นเกมดำเนินเกมไปยันจบเลยค่ะ เราก็จะได้รับฉากจบ Ending 2 ค่ะ ฉากจบนี้นะคะ เป็นทางเลือกที่ฮินาโกะเลือกที่จะแต่งงานกับหมาจิ้งจอกค่ะ หลังจากนั้นชูก็เข้ามาทำลายจิ้งจอกนะคะ โดยฉากจบนี้นะคะ เขาจะบังคับให้เราสู้กับชูค่ะ ซึ่งชูเนี่ยถูกเทพเจ้าครอบงำค่ะ เป็นเทพเจ้าที่เป็นศัตรูกับฝ่ายจิ้งจอกค่ะ พอเราสู้เสร็จแล้วนะคะ ชูก็จะได้สติขึ้นมาแล้วทุกอย่างก็เหมือนจะลงเอยได้ดีค่ะ ทุกคนได้ปรับความเข้าใจกันและฮินาโกะก็ได้แต่งงานกับจิ้งจอกค่ะ แต่เราก็ตัดมาช่วงนี้ค่ะ ช่วงที่ฮินาโกะเข้าไปอยู่ในครอบครัวแล้วเธอต้องสูญเสียอิสระทั้งหมด ซึ่งจะเป็นประโยคที่ฮินาโกะเขาพูดว่า ฉันกลัวมาก ฉันไม่อยากเป็นเหมือนแม่ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปค่ะ